สวัสดีค่ะทุกคนวันเกิดแม่สุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาจุดเทียนนะคะ แล้วก็เป่าเค้กวันเกิดให้กับคุณแม่พร้อมกันนะคะ Let's go ค่ะ จริงๆแล้วนะคะเค้กนี้นะคะ เพื่อนของคุณแม่นะคะ ให้เราเนี่ยเอามาเซอร์ไพรส์คุณแม่ตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ ทุกคนคือเพื่อนๆของคุณแม่นะคะ สมัยเรียนที่มชนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยกันนะคะ ก็คือมาเต็มบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะ แมวเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็เอ่อต้อนรับขับสู้กับพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็เหลือกันเฉพาะครอบครัวแล้วก็คือเพื่อนสนิทแล้วนะคะ เพื่อนสนิทของแม่เพื่อนสนิทของพี่แพทนะคะ เพื่อนสนิทของแมวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ แมวก็เป็นตัวแทนนะคะ แอบเข้ามาจุดเทียนนะคะ จริงๆแล้วคุณแม่ก็รู้แล้วแหละว่าเราจะจะจุดเทียนให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าจะกลับนะคะ เราถึงต้องต้องต้องแบบว่า รีบทำกันนิดหนึ่งนะคะนี่จึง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 คือไม่ได้มาวันเกิดแม่คือนานมาก หลายปีมากนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบว่าแบบอืมเราก็ควรที่จะต้องแบบมานิดนึงอะไรเงี้ยเพราะปกติแมวไม่ค่อยเท่าไหร่นะกับการงานวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะงานแต่งงานวันเกิดแมวอะแมวก็เฉยๆนะแมวคิดว่าแบบว่าเออแบบมันจัดก็ดีไม่จัดก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคิดว่าทุกๆวันนะคะเป็นวันวันเกิดที่เราสามารถเฉลิมฉลองได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างวันแม่หรือว่าวันพ่ออย่างเงี้ยแมวก็เฉยๆมากนะคะเพราะแมวมีความรู้สึกว่าคือเราก็รักพ่อรักแม่ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือทำทุกวันค่ะให้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดนะคะอย่างวันเกิดตัวเองก็จะโทรหาคุณแม่นะคะแล้วก็พูดคุยกับคุณแม่นะคะแล้วก็เรียกว่าไงอะก็จะมีแบบกินอะไรกันนิดหน่อยนะคะไม่ได้แบบว่าเยอะแยะมากมายหรือว่าต้องแบบว่า demand อะไรสูงส่งนะคะแต่วันนี้นะคะไปค่ะเราทำให้คุณแม่กันนะคะ Let's go ค่ะอ่ะเริ่มค่ะ Happy birthday to you
Happy birthday to you.
บอยร้องค่ะ
Happy birthday. Happy birthday to
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณจ้า
To you.
ไม่ไม่ไม่เป่าไม่เป่าโอ๊ยแหม
นะ
สวยวันสวยคืนแล้วก็อุ้ยตายแล้วทำไมแบบเป่าเค้กเสร็จหน้าตึงเลยอ่ะ
ว้าว
หน้าเด็กทันที
ว้าว
นี่น้องบอกเลยว่าเน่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 
เลยอ่ะ เออ
เออเออ
ซาวเจซาวเจอ่ะถือถือเค้กถือเค้กถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนแป๊บนึงนะคะน้องชายนะค
อืม
แม่ลงมานี่
ะ
แม่ลงมาถ่ายรูปกับทุกคนนี่
น้องชายอ่ะไป
มา
ตัดเค้กค่ะ
ไหน จำแค่เหรอโอ้มาจากเหรอ ทำดีๆเลยมันจะพ่วง
แม่มาถ่ายรูปกับแม่ก่อนเร็ว
ไปมาค่ะ
เดี๋ยวกลับเค้กก่อนให้แม่กลับเค้กก่อน
กินก็
นะ
ไปอยู่ใกล้ๆแม่ใช่
ดูแล้วดูแล้ว
น้องบอลถ่าย
เราต้องถอยหลังนิดนึงไหมเพราะว่ามันจะติดโต๊ะก่อนเราต้องถอยหลังนิดนึง
มันป่างามอ่ะ
เพราะว่าไฟลงหัวสวยงามเราต้องเอาไฟโดนหน้าแม่ถอยมาค่ะแม่ถอย
พี่อ่ะ ใช่ไฟมัน
เอาเลย
ไฟใช่ใช่เราต้องไฟให้ไฟมันโดนหน้าไม่ยิ่งถอยมาหา
อ่า
เออใช่อะไรแบบนี้
พี่แมวออกมาหน่อยค่ะโอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
หน้าพี่แพทเห็นหมดไหมหน้าพี่แพทอะ
เห็น หนึ่งสองสาม
มีผ้าอะไร
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เย้ happy happy นะคะ
จ้า
ขอบคุณทุกคนที่มางานวันเกิดแม่นะคะเจ้าขอบคุณทุกคนนะเจ้าขอบคุณเจ้าผู้สูงขนาดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะยิ่งค่ะ
ปีหน้ามาเอาหนมเส้นแล้วนะ
ปีหน้าเอาอย่างเจ้า
ปีหน้าจะเอาให้มากเสิร์ฟ fine dining
เออ อ้าวใครจะกินก็เนี่ย
เห็นเท้าช้างด้วยน่ารักเนาะ
ช้างช้างช้างสวยอ่ะ
แม่แต่งตัวเหมือนแม่เลยอะแบบว่าชอบใส่ชุดแบบ พื้นบ้านล้านนาอะไรอย่างเงี้ยเออ
แน่นอน เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโปรงนะ
ไหนโอ้ยนี่นะฮะนี่ก่อนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแชงกรีล่านะคะทุกคนแชงกรีล่าเชียงใหม่นะคะพาคุณแม่มาทานข้าวเป็นแบบครอบครัวเท่านั้นนะคะวันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ น่ารักมากแล้วใส่หัวมงตัว เลิศปะ อ๋อข้างหลังมันมีจางนี่ตัวแม่แมวอยากได้เลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยแมวอยากได้อ่ะมันใช่แมวไปโชว์ที่ที่บ้านไงที่สวิสอะ
โชว์แมว เออกันน่ะที่บ้าน
แม่ซื้อเป็นของขวัญให้ลูกหนึ่งอันได้หรอ
ไม่ได้แต่ละกูมีปัญญากว่านี้ <laughs> ตายแล้วกูมีปัญญา
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดินดูกันมี art นะคะทุกคนตรงนี้เป็นเช็คอินนะคะแต่ว่าเราไม่ได้มาพักนะคะแล้วก็
ช้างช้างช้าง
นี่ด้านนี้ก็เป็น art นะคะขายของต่างๆนะคะทุกคนค่ะ คุณแม่ชอบมากนะคะเจียงใหม่เมืองจ้างอ่ะแม่ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นจ้างแบบเป็นจ้างแบบอันนี้ หอมแก้มตัวเองเป็นจ้างโกมเป็นจ้างล้านนา นะคะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่วันนี้นะคะที่แมวจองมานะคะก็เป็น กาดคาเฟ่นะคะทุกคนพี่สาวนะคะแล้วก็สามีพี่สาวนะคะแล้วก็น้องมาร์กนะคะแล้วก็แมวนะคะ ได้เลย พี่แพทลดมากเลย
โอเคไหมนะ
โอ้ตื่นเช้ามากินอาหารมีสุขภาพทุกวัน ดี
ไข่ต้มกล้วยนึ่ง โปรตีนแอมเวย์
อ่าฮะ
แล้วน้ำเปล่าตามด้วยดับเบิลเอ็กซ์
อือหือ
กระเทียมอัดเม็ดโปรไบโอติก
อือหื ออือหือ take care ดูแลสุขภาพดีมาก
วิซีค่ะ
แม่อาจจะอายุร้อยห้าสิบปีนะอายุอ่ะ
โลด
เอาก่อน
เวอร์ว่างไม่เอา
แต่วันนี้ใส่หมวกของประเทศอะไรคะ
ปารีสค่ะ
ปารี
ถ้าฉันไปมาค่ะปารีส
ส ชอบปารีสไหมคะ
ชอบหอไอเรื่องเดียวค่ะ เลยไม่ชอบค่ะ
ไอเฟลอย่างเดียวเหรอคะ อย่างอื่นไม่เอาเหรอคะ ตอนนี้ทานอาหารเรียบร้อยกันแล้วนะคะคุณแม่ชอบไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะอร่อยค่ะ
คุณแม่ให้กี่คะแนนคะสิบเต็มสิบไหมคะ
โดด สิบสิบค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่จะไปชอบอะไรอีกเนาะ
ชอบอะไรดีไม่รู้จะชอบอะไรดีนะคะมีเยอะแยะ เลี้ยวขวาไปชุมแพเลี้ยวซ้ายไปกาดคำเที่ยงเลย
อืม
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปไหนเนี่ย
กาดคำเที่ยงค่ะ
ตลาดจริงใจคือตรงไหนตลาดจริงใจคืออย่างแม่
แล้วกระตาจริงใจค่ะ ตลาด ตลาดอะไรน่ะ เขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าอะไรตลาดนัดคนไฮตลาดนัดไฮโซค่ะ
คล้ายๆกาดเลเลหลังก่อน คล้ายๆกระกาดเลหลังก่อน
ไม่ใช่ค่ะตลาดนัดไฮโซค่ะ
ตลาดนัดอ๋อเป็นตลาดนัดแต่ไฮโซไอ้กะ
อ๋ออ๋อไม่เลี้ยวซ้ายเหรอ
แล้วทำไมต้องไฮโซบะซ้ายอะแมวไปเลี้ยวตรงปากแพ่งเลยเนาะดีก่อน
อืม
โอ้แม่บะเป้าเนี่ยโอ้รถบะเป้าน่าน่าซื้อบะเป้าขนาดเลยอะ
โอ้บ้านท่านมีสองแกะ
แม่เดี๋ยวเราซื้อบะเป้าไปไปฮื้อละออนที่ร้านปีบเหรอเขาต้องเอาอย่างไปหอมเขานะแฮมเบอร์ดัก
เออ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 ใช่ใช่ เออเออก็แม่จะซื้อปลาเผา
อืม
กินปลาเผาอย่างเดียวเจ้า
และโซลีกินแต่ปลานะคะสุขภาพดีนะคะ
ไม่เอาข้าวไม่เอาแป้งราคาตอนเย็นค่ะ
ไม่เอาแป้งไม่เอาอะไรใดทั้งนั้นนะคะทุกคนค่ะ
โปรตีนเท่านั้นค่ะ
สุขภาพดีมากนะคะคือไม่เคยป่วยเลยนะคะเนี่ยแมวยังแบบว่ามีแบบกระแอมกระแอมคอคือบ้างนะคะแม่สุรีไม่เลย
ไม่เคยค่ะ
แล้วคือแบบว่าเพื่อนนางทุกคนคือป่วยหมดไขมันน้ำตาลแต่นางไม่มีเลยทุกคนงงมากนี่เหรอแม่แมวเลี้ยวซ้ายนี่
ค่ะ
ไปก่อน
ได้ได้
เออเลี้ยวซ้ายนี่แล้วเราไปเลี้ยวซ้ายพุ่นเนาะ
เออเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดง
ไฟเขียวแล้วเจ้า
ไฟเขียว
เออเลิศ สุขภาพดีมากค่ะทุกคนค่ะปีที่แล้วจำได้ไหมคะที่แมวว่าพาแม่ไปเที่ยวยุโรปอะเก้าสิบวัน
สามเป็นสามเดือน
สามเดือนเนาะ แล้วคือแม่คือไปเด
วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่ง
ินสิบสองประเทศกับแมวอะทุกคนค่ะ แล้วนางก็คือแบบแข็งแรงนางก็คือแบบว่าแบบโอ้สู้ตายเพื่อนแม่ยังบอกเลยว่าสุรีอย่างไรก็เธอไปได้จะได้อะอีกอะ
เดินเดิน อืมเออ
เพื่อนแม่บอกอะ
เดินได้อย่างไรนี่ได้อย่างไรผ่านมาได้อย่างไรสักย่ำปอปุ๊บปิกมาไปอีก
เออเพิ่มมาได้อย่างใดเอ็มก่อนเพื่อนแม่คือแบบเลิศมากเลยอะ
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องรอกับแม่เดี๋ยวแม่ไปได้เลย
เลี้ยวซ้ายรู้สึกจะผ่านตลอด
อ่ะรถสายผ่านตลอดนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะไปเดินตลาดจริงใจเนาะเพราะจริงๆแล้วแมวไม่เคยมาเดินเลยนะตลาดจริงใจเนี่ยแมวแมวไม่เคยแม่ก็ไม่เคยหรอกคะแม่ก็ไม่เคยเดิน
แม่ก็ไม่เคยเดินอ่ะแม่ก็ไม่เคยเดิน มาได้ไงคะขับรถไม่เป็นนะคะ จะนั่งแก๊บไปเอานะคะ
กับนั่งแกร็บก็ชวนเพื่อนสาวมาสิคะคุณ
อืมเพื่อนสาวไปอยู่คนเดียวที่รู้ใจคือคุณล่าสังวาน
คุณก็ แล้วเพื่อนสาวที่รู้ใจของคุณก็ขับรถไม่เป็นเช่นกันนะคะสองแก่นะคะ
ว่าประขับรถไม่เป็นค่ะ สอรี่อย่างนี้ค่ะ
ไปเดินเล่นกันนะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เราก็จะไปเอ่อร้านพี่แพทนะคะ คือพี่แพทเนี่ยมีร้านนะคะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ทุกคนก็คือเป็นร้านที่
ก๋วยเตี๋ยวตรอกช่าง
ใช่ค่ะ เป็นร้านชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตอกช้างม้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแวะเวียนไปกินได้ก็จะแบบ
โอ้แต่ละ
ดีใจมากเลยนะคะ บอกว่ามาจากน้องแมวนะคะ มาจากเอ่อน้องแมวมาจากพี่แมวเจ้าอีเนอร์อันสวิสกี้กราดเนอร์แล้วจะได้แบบส่วนลดกรุบกริบนะคะ จะมีอะไรนั่นนี่แถมนะคะกรุบกริบนะ ส่วนคนสุขภาพดีคนนี้ทำอะไรคะคุณ
ชาร์จ power bank หน่อย
ชาร์จโทรศัพท์ก่อนนะคะเพราะโทรศัพท์จะไม่ไหวแล้วนะคะ หวังว่าไปกาดจริงใจนี่ไปโลตัสนี่บัตรซื้ออย่างแล้วเนาะ
ก็ได้ดูก่อนค่ะ ถ้าปิ้งปิ้งก็อันนี้
มีงบเพิ่งห้าร้อยบาท
โอ้นึกว่าห้าพัน
หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับอาการของคุณพ่อนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แมวเคยเล่าให้กับทุกคนฟังไปแล้วว่า คุณพ่อเนี่ยได้รับการผ่าตัดใหญ่นะคะ เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ แล้วก็ต้องทำการผ่าตัดฉับพลันนะคะ อาการของคุณพ่อนะคะ ตอนนั้นแย่มาก แต่ตอนนี้ค่ะทุกคนคะผ่านมาเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ คุณพ่ออาการดีขึ้นเป็นอย่างน่าดีใจนะคะ ทุกๆคนก็พอใจกับผลการผ่าตัดนะคะ ตอนนี้ก็ รอคุณพ่อพักฟื้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเยี่ยมคุณพ่อที่เชียงใหม่อีกนะคะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้พาคุณพ่อมาออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เจอกันนะคะ เราเจอกันตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะหมดเวลาแห่งความสนุกแล้วนะคะ ก็จะต้องกลับไปอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ กลับไปเจอสามีที่รักนะคะ แล้วก็กลับไปทำงานที่เรารักค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ตั๋วนะคะ เป็นตั๋วของพนักงานนะคะ นั่งสายการบิน Swiss Air นะคะทุกคน แล้วก็มองไปข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็เห็นป้าม่วงค่ะทุกคนค่ะ การบินไทยนะคะ เป็นสายการบินที่เอ่อแมวเนี่ยชื่นชอบมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ที่มาทำงานในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แมวก็จะใช้สายการบินนี้ตลอดนะคะ ก็คือการบินไทยนะคะ แล้วก็เครื่องบินของการบินไทยเนี่ยมีความสวยงามโดดเด่นมากเลยค่ะทุกคน เวลาแมวเดินทางไปที่ประเทศอื่นๆนะคะ แล้วก็เห็นมีเครื่องบินของเครื่องบินการบินไทยจอดอยู่นะคะ คือมีความโดดเด่นนะคะ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลูกเรือของแมวหลายๆคนนะคะ ก็เคยถามกันนะคะว่าอุ๊ยเธอทำไมเอ่อเครื่องบินของสายการบินเนี่ยสวยจังเลยนะคะ ทำไมการบินไทยถึงเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ลายที่อยู่ตรงหางของเครื่องบินนั้นนะคืออะไรนะคะโอ้ยแมวก็สนุกสนานมากเลยค่ะ เม้าท์มอยกับเพื่อนๆไปนะคะ แล้วก็บรรยายความเป็นไทยให้กับเพื่อนๆฟังไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ใกล้เวลาที่จะถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแมวไปถึงที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ย แมวก็จะนำเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจนะคะก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วแมวก็จะเอาคอมเมนต์ของทุกคนนี่แหละค่ะมาทำเป็นคลิปเล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องราวประสบการณ์แชร์ความคิดนะคะแง่มุมต่างๆให้กับทุกคนได้ติดตามกันในตอนต่อไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเครื่อง take off แล้วนะคะและก็ไม่นานนะคะ ก็กำลังจะ landing ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคนค่ะแต่จะบอกว่าไม่เก็บวิวนี้มาฝากทุกคนไม่ได้เลยนะคะเทือกเขาแอลป์เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะใครที่นั่งมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็อย่าลืมชมเทือกเขาแอลป์ด้านซ้ายมือของทุกคนด้วยนะคะ